คลิปนี้ KARSAMKHA ขอนำเสนอความเป็นมาของสโมสรในศึกเจลีกกันบ้างค่ะ หลังจากช่วงที่ผ่านมาทำคลิปนักเตะแบบต่อเนื่อง เรามาทำความรู้จักกับสโมสรน้องใหม่หน้าเก่า ที่คว้าแชมป์ เจ ทู League หรือ J League Division สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และสโมสรที่ว่านั้นก็คือ จูบิโล อิวาตะ โดยก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองอิวาตะ จังหวัดชิซุโอกะ ลงแข่งขันฟุตบอลในนามบริษัท Yamaha Motor Corporation ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ Emperor Cup อีกทั้งยังคว้าแชมป์ Japan Soccer League Division สอง ทำให้ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ Division หนึ่ง ได้สำเร็จค่ะ และต่อมาสามารถคว้าแชมป์ Japan Soccer League Division หนึ่ง ได้ครั้งแรก ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งก่อนที่เจลีกจะถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สโมสรยามาฮ่าได้ถอนตัวออกจากการเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเจลีก เนื่องจากมีหลายอย่างที่ยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันระดับมืออาชีพ ทำให้สโมสรต้องแข่งขันในศึกเจแปนฟุตบอลลีก และสามารถจบในอันดับที่สองของตาราง ทำให้ได้เลื่อนชั้นสู่เจลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อสโมสรใหม่ เนื่องจากกฎของเจลีกที่ห้ามมีการใช้ชื่อองค์กรหรือบริษัทปรากฏอยู่ในชื่อของสโมสร โดยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น จูบิโล อิวาตะ ซึ่งคำว่าจูบิโลมาจากภาษาโปรตุเกส ที่แปลว่าความสุข ต่อท้ายด้วยชื่อเมืองที่ตั้งของสโมสรคือ อิวาตะ นั่นเองค่ะหลังจากที่ได้ก้าวขึ้นสู่เจลีกนั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสาม ถือเป็นยุคทองของสโมสรเลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากสามารถกวาดแชมป์ได้มากมายหลายรายการ ได้แก่ แชมป์เจลีก สาม สมัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ สองพันสอง แชมป์เจลีกคัพ สอง สมัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และ สองพันสิบ แชมป์ Emperor Cup หนึ่ง สมัย ในปี สองพันสาม แชมป์เอเชียคัพแชมเปี้ยนชิพ ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และแชมป์ซุปเปอร์คัพอีก สาม สมัย ในปี สองพัน สองพันสาม และ สองพันสี่ อีกทั้งยังสร้างสถิติไว้มากมาย โดยเป็นทีมที่ยิงมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ประตู ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งมีลูกได้เสียห่างกันมากถึง หกสิบแปด ลูกเลยทีเดียวพร้อมทั้งทำสถิติชนะด้วยสกอร์มากที่สุดที่ เก้าต่อหนึ่ง ในนัดที่ถล่มเซเรโซโอซาก้าไปแบบขาดลอย และต่อมาได้สร้างสถิติเสียประตูน้อยที่สุด โดยเสียไปเพียง ยี่สิบหก ลูก ในปี สองพันหนึ่ง อีกทั้งในปี สองพันสอง จูบิโล อิวาตะสามารถเป็นแชมป์เจลีก โดยยึดจ่าฝูงได้ทั้งสองสเตทซึ่งถือเป็นสโมสรแรกที่ทำได้ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเจลีกขึ้นมา พร้อมทั้งมีนักเตะติดทีมยอดเยี่ยมของเจลีกมากถึง เจ็ด คนด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองจริงๆ ของสโมสรจูบิโลอิวาตะ ก่อนที่ในช่วงหลังจากยุคทองผลงานของจูบิโลอิวาตะก็ลดมาตรฐานลงอย่างต่อเนื่อง โดยจากทีมหัวตาราง เริ่มกลายมาเป็นทีมที่จบฤดูกาลด้วยอันดับกลางตาราง ไปจนถึงท้ายตาราง จนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม ทำคะแนนจบอันดับที่ สิบเจ็ด ของศึกเจลีก ทำให้ในปี สองพันสิบสี่ จูบิโลอิวาตะ ต้องตกชั้นลงไปเล่น เจ ทู ลีก แต่ก็กลับขึ้นมาเล่นเจลีกได้อีกครั้งในปี สองพันสิบหก ก่อนที่ในปี สองพันสิบเก้า จะจบในอันดับบ๊วยของตาราง ตกชั้นไปเล่น เจ ทู ลีก อีกครั้ง โดยอยู่เล่นมาจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สามารถกลับขึ้นลีกสูงสุดได้อีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในฐานะแชมป์ เจ ทู ลีก ค่ะ จูบิโล อิวาตะ มีสนามเหย้าคือ Yamaha Stadium ตั้งอยู่ที่เมืองอิวาตะ จังหวัดชิซุโอกะ โดยเปิดสนามครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นสนามที่ใช้แข่งขันทั้งกีฬาฟุตบอลของทีม และกีฬารักบี้ทีมยามาฮ่าจูบิโล ซึ่งสามารถจุแฟนบอลได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ที่นั่ง หากต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือรับชมเกมการแข่งขัน สามารถเดินทางได้โดยขึ้นรถไฟสายหลักโทไกโด มาลงที่สถานีอิวาตะเลียวสเตชัน และจะมีรถบัสรับส่งถึงสนาม โดยในวันที่มีเกมการแข่งขัน รถบัสจะมารับก่อนเริ่มการแข่งขัน สาม ชั่วโมงครึ่งค่ะ ปัจจุบันจูบิโล อิวาตะ ภายใต้การคุมทีมของกุนซือ มาซาคาสึ ซูซูกิ ถือเป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่าที่มากประสบการณ์ จะสามารถกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ หรือสร้างสถิติใหม่เพิ่มได้อีกหรือไม่ KARSAMKHA ขอฝากแฟนบอลเจลีกชาวไทย ติดตามเอาใจช่วยเชียร์ ทีมยักษ์หลับทีมนี้กันด้วยนะคะดูแล้วถ้าชอบใจและอยากให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ KARSAMKHA จะนำเสนอเรื่องราวนักเตะและสโมสรเจลีกมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะคะ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire